สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอกันเนี่ยครับพ่อลูกพาเพลิน
พาเพลิน อี พี เจ็ดแล้วพี่น้อง
บ่าวหน้ามนต์คนรูปหล่อทาแป้งไปด้วยคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ได้
มาม่าคาโบนาร่า
ซอสชีสครีมซอสชีส
<laughs> ครีมซอสชีส
เฮ้ยว่างั้นครีมคาโบนาร่าคาโบนาร่าครีมกับไก่ทอด
อันนี้ก็หนังไก่
แซ่บๆครับ บ่แม่นหนังไก่คอไก่ครับแซ่บแซ่บพี่น้องมาครับมา
เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาหรือการเสียนาฬิกาโปรดใช้จักรยานในการรับส่ง
เออ มาครับเริ่มนะครับบอกหลายใจห่างมันอยากกินว่าทัน
เอาไปกเอาไปกเอาไปก
อืม
มาใหม่แล้วพี่น้อง
อืมอืม
อืมแซ่บ
กำลังขยายอยู่เอาเรื่องอืมอืมอ๋ออืมอืม
คำยังไงพี่น้องบ่ใหญ่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง
อืม
อยากกินมาม่าชูรสเลยพี่น้องอยู่บ้านเฮาน่ะมีมาม่าบ่ครบชูรสเด้บ่คือจังอยู่พัทยาเด้พี่น้องเฮาน่ะอยากกินให้ครบชูรสเลยหนูอยากกินให้ครบชูรสเลยพี่น้องเฮาก็เลยมากินเลยพี่น้องแต่เฮาก็บ่ได้กินมาม่าดูเด้อเพราะว่าเดี๋ยวขี้กระตือสิออก
น้ำมันให้กินกับบอกบ่
แม่เส้นคือกันจ้ะ
อืม
อยากขากันพี่น้องสวดมาพี่น้องแซ่บพี่น้องแซ่บคักพี่น้องอันดับหนึ่งเลย
นี่แล้วก็
อืม
อืม
กินหนัง
โอเคอืม
หนัง
เอานี่กินนี่อืม
กินแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอนเด้อพี่น้อง
อืมแบบว่า นี่นะ ไปครับ ทำยังไงกินเบิดก้อนลูกคือเก่า
อุ้ยอุยตาจะเสียงหน่อย ผมกูไปทำแรกกัน โอ้โหโห
อืม อืม นอนแล้วพี่ว่าไงทวนทวนเนาะ อืม
อีพีที่หนึ่ง แย่งกันกิน
อืม
พ่อลูกแย่งกันกินอีพีหนึ่งพี่น้อง
อืม อืม
พ่อลูกพาเพิ่นกับอีกส่วนหนึ่ง
อยากจะกินอีกตัวหนึ่งแต่ว่า อืมหนังล้วนๆต้องถือตัวนี่แสบไว้หนู อืม
แซ่บก็กินหลายๆจึงอ้วน
อืม
ช่วงนี้เฮาจ่อยมากเลยพี่น้องเฮาก็เลยต้องกินหลายๆ
อืม
เวลาบีบจะหิว ว่ามาเสียงตดป้าป๋าแถวนอกพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวตัด นี่ใส่กิน อืม อืม
ฟ้าวๆ นี่ฟ้าวเหลือให้หนูมั้ง
<laughs> อ่ะเดี๋ยวให้ลูกแล้วทำเนี้ยคือเจ้าพี่น้อง อืม โอ้ อืม เอาละเว้ย อืม เดี๋ยวนี้ก็จะให้ลูกแค่คำกัน ตาเป็นกินว่าทันอืม อืมอืม อืมอืม อืม แบบเด็ด แบบบ่
พ่ออิ่มแล้วบ่
กินอะไรก็อิ่มครับ
เฮาสิมา เอส เอ็ม อาร์ กันเด้อระหว่างป้าป๋ากิน
อืม
เป็นจั่งใดพี่น้อง อยากกินนำบ่
แซ่บ
หาซื้อได้ง่ายๆเลยเด้อ ง่ายหรือบ่ง่ายก็บ่รู้คือกัน เป็นคาโบนาร่าพี่น้อง มีครีมนำ
โอ้ แน่นอนครับ
บ่เน้นยำเน้นกลืน
นะ ไก่ โอ้บ่ล่ะ มันสิแซ่บอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ไก่ก็แซ่บเด้อครับหนังไก่
อุ๊ย ผู้ใดตดพี่น้องบ่แม่นตากล้องตดบ่
อืม พอถือมาถึงคนเนาะ
โอ้ยพอละ
อืม ครับของเขา อืมบ้างเหรอ อืมเอาละเนาะเนาะ มาพักผ่อนเนาะ เอาเวลาพักจากก่อนเวลาไปนอนเวลาไปนอนเนาะ หมุนไปก็จะอือจืออยู่บ่นี่แซ่บมาม่าบ่ อืม เอาละพี่น้อง
ได้เวลาสมมาพาควรแล้วเด้อ
เวลาไปนอน
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่ง ขอขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพี่น้อง แต่ถ้าผู้ใดยังบ่ทันกดเพิ่งจะเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ขอให้กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่ให้พลาดการแจ้งเตือนของที่เฮาจะลงคลิปเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิ่งเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย